2 1เอาละฮะคุณผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ผมก็เห็นเจ้านี่ออกใหม่แล้วนะฮะก็อะไรเนี่ย CP Chic Finger เนื้อไก่ปรุงรส อันนี้ที่ผมเอามาให้ลองเป็นรส Chic and Spicy นะครับก็คือรสเผ็ดนั่นเองก็
เอายืนให้ผู้ชมดูหน่อย
ฮะ
ยืนไกลๆผู้ชมดูหน่อย
ห ลุดกรอบครับป๊าไม่ได้เต็มจอมันเต็มครับนี่ครับรส Chic and spicy นะครับ นั่นแหละ ก็มันไอ้เจ้านี่ก็เป็นไก่ ไซส์100 กรัมนะครับหน้าตามันก็เป็นอย่างนี้ครับนี่อาจจะผ่านมานานแล้ว ขอไปครับอาจจะ ผ่าน เวลามานานแล้วอาจจะดูเหี่ยวเล็กน้อยนะครับก็อาจจะก็ไม่มีอะไรครับก็คงอาจจะอร่อยแหละ ดูข้างหลังครับก็ทั่วไปครับก็มีอันนี้ก็จะเป็นไก่สะเกิดทั้งหมดนะครับแล้วก็ที่เหลือเป็นพวกเครื่องปรุง ก็ อันนี้ก็สามารถเวฟได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับแล้วก็สามารถซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นแล้วก็ร้านค้าอื่นนี่ไม่รู้มีหรือเปล่านะครับเพราะผมไปซื้อจากเซเว่นครับ
ซีพี
ครับของ CP เดี๋ยวไปซื้อที่เซเว่นครับขอบคุณครับก็
ซื้อที่ร้านซีพีเดเปล่า
กินหน่อยดิ
อ๋อครับ
เอ้า
เอาคุณผู้ อ๋อไม่มาส่งออกกล้องเหรอเฮ
แล้วทำอะไรอ่ะ
้ อ๋องั้น
กินหน่อยดิ
นี่เราขอลองชิมนะครับว่ารสชาติเป็นไงแล้วก่อนที่จะผมจะขอชิมนะครับก็มีคนมาขอชิมครับ
ขอชิมหน่อยอะไรอ่ะตีนี่มันคืออะไรอ่ะ
CP Chic Finger
ชิมชิมก่อน
อ๋อขอบคุณที่หยิบกล้องให้นะฮะ
อืม
เป็นไงบ้างครับรสชาติ
เหมือนไอ้นั่นเลยอ่ะ คล้ายๆหอยจ้ออ่ะ
คล้ายๆหอยจ้อครับ อ๋อ
เอานี่มีคนชิมอีกคนนึงอ่ะ
นะครับมีคนขอชิมนะครับ ครับขอบคุณครับ ครับ อ๋อเดี๋ยวขอหลังไมค์นะครับเดี๋ยวผมขอชิม
กี่บาทอ่ะซองเท่าไหร่
อันนี้ราคา28 บาทนะครับสามารถซื้อได้ที่ 7-Eleven นะครับ ขอบคุณครับที่ แทนกล้องนะขอบคุณครับ ถึงเวลากินสักทีนะครับผมก็ขอกินแล้วกันครับ First impression โอ้ยขอกินหมดก่อนดีกว่าพอ เอาละฮะ หลังจากที่ผมได้ลองชิมแล้ว first impression ของมันก็ จะเจอพริกก่อนนะครับหลังจากพริกแล้วก็กัดเข้าไปมันก็จะได้ความนุ่มความเด้งของตัว Chic Finger ตัวนี้นะครับ
มันนุ่มเพราะมันอุ่นหรือเปล่า
อ๋อมันเด้งๆเหมือนออกแนวอารมณ์นักเก็ตอะครับ
แล้วถ้าเกิดมันเอาไปทอดมันจะกรอบหรือเปล่าวะ
นี่ อ๋อก็นี่ก็อีกเรื่องนึงนะครับก็ลอง มีคนฝากมาออกมาครับว่าถ้ามันเอาไปทอดมันจะรสชาติจะเป็นยังไงนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับเพราะว่า ผมไม่มีกระทะครับ <laughs> มีเอ้ยด้วยสำหรับใครต้องการติชมสามารถติชมได้ที่ Facebook แล้วก็ YouTube ที่อยู่ข้างล่างนี้ครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เฮ้ย